กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ เอ็น เอ็กซ์ ที วันที่ หนึ่ง มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องที่น่าสนใจใน เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะก็จะมีการ Open Challenge เอ็น เอ็กซ์ ที North America Champion การหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับ เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion แล้วก็การเจอกันของ Carmelo Hayes กับ Tyler Bate นะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยการซัดกันของเหล่านักมวยปล้ำใครก็ตามนะครับที่มาถึงเวทีเป็นคนแรกเนี่ยจะได้ท้าชิงแชมป์กับเวสลีย์และสุดท้ายเนี่ยเนมิธเฟเซอร์ก็ได้ขึ้นมาบนเวทีเป็นคนแรก ตัดภาพมาคู่แรกเลยนะครับชิงแชมป์ North America Champion เวสลีย์เจอกับเนมิธเฟเซอร์นะครับ ตัวแมตช์โอเคนะครับแต่มันให้ความรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางมากไปหน่อยทุกคนคือแบบแมตช์มันจะเร็วก็ไม่เร็วจะหนักก็ไม่หนักจะ spot ก็ไม่ได้ spot ตลอดมันก็เลยดูไปไม่สุดสักทางครับมันเลยทำให้เราไม่รู้ว่าจะอินอะไรในตัวแมตช์นี้ดีนะครับรวมทั้งช่วงแรกเนี่ยที่มีการล็อกคอกันยาวนาน ห้าหก นาทีก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับเป็นการบิวอัพในช่วงแรกที่ไม่ค่อยจะน่าสนใจเท่าไหร่ตอนจบนะครับเวสลีย์เนี่ยใส่ Cardiac Kick กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่จอชบริกแล้วก็บุ๊กเจนเซ่นนะครับจอชบริกบอกว่าเป็นไรเปล่าพวก บุ๊กเจนเซ่นบอกว่าฉันกับเคียน่าเนี่ยช่วงนี้มันมีความสัมพันธ์แปลกๆว่ะฉันทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะต้องทำยังไง จอชบริกบอกว่า เพราะว่านายมันโง่ไงเพื่อน แต่ฉันเองก็โง่เหมือนกันเมื่อผู้ชายอยู่กับผู้หญิงเนี่ยพวกเรามักจะกลายเป็นไอ้โง่เท่านั้นเพราะงั้นไม่ต้องห่วงวันนี้นายมาไกลจากวันแรกมากๆแล้วพวกทำใจให้สบาย ตัดภาพมาที่แฮงวอลเกอร์นะครับถูกสัมภาษณ์ว่าเขาจะต้องการโอกาสในการชิงแชมป์หรือกลับไปอยู่กับดูกูแลกมากกว่ากัน แฮงวอลเกอร์บอกว่า ผมอยากได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละผมอยากให้เขาเห็นว่าผมเนี่ยทำได้ดีแอ็กเซียมเข้ามาในฉากนะครับแอ็กเซียมบอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ก่อนที่จะชิงแชมป์เนี่ยนายเล่นฉันซะเกือบสลบเลยนะ แฮงวอลเกอร์บอกว่าโทษทีฉันต้องการออกไปชิงแชมป์จริงๆฉันอยากพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าฉันไม่ได้อยากมีปัญหากับนายนะ แอ็กเซียมบอกว่าเรามีปัญหากันตั้งแต่นายถีบหน้าฉันแหละอย่างนายเนี่ยมันไม่มีอะไรดีหรอกทั้งสองคนทะเลาะกันนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะมีคนออกมาแยก คู่สองนะครับบุ๊กเจนเซ่นจอร์จบริกเจอกับอินดัชแชร์นะครับตัวแมตช์ค่อนข้างแย่ไปหน่อยทุกคนคือด้วยความที่ทั้งสองทีมอ่ะมันมีการปล้ำที่ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นเป็นหลักอยู่แล้วนะครับพอต้องใส่เนื้อเรื่องพอต้องใส่เรื่องราวเข้าไปเนี่ยตัวแมตช์มันก็เลยมีความงงๆมากเข้าไปอีกนะครับจังหวะนั้นจังหวะนี้มันมีความสับสนปนเปไปหมดและด้วยเวลาแมตช์ที่สั้นเนี่ยมันก็เลยจบแบบเรายังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะครับตอนจบในอินดัชแชร์ใส่ double team เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์เนี่ยจินเดอร์มาฮาวบอกว่า พวกเราคือผู้ที่มีความสามารถมากที่สุดในอินเดีย พวกเราสามคนพร้อมที่จะจบเรื่องราวของพวกเรากับคีบาเทอร์แล้วคำถามก็คือพวกนายพร้อมหรือยัง พวกเราจะทำให้พวกนายเนี่ยกลายเป็นอดีตเท่านั้น ตัดภาพมาที่ลานจอดรถนะครับวินดี้ชูเนี่ยถูกลอบทำร้ายโดยใครก็ไม่รู้นะครับ ตัดภาพมาที่หน้าเวทีจีจีโดแลนเปิดตัวออกมานะครับจีจีโดแลนบอกว่าฉันจะรีบพูดให้มันจบๆไป ฉันไม่ชอบลีลาแบบเจสซี่สามสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันโดนกระทืบอัดกับประตู ถึงฉันจะเคยโดนมาบ่อยแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันโดนทำแบบนี้จากคนที่ฉันไว้ใจ จากคนที่ฉันคิดว่าเป็นครอบครัว ฉันรับมือกับความเจ็บปวดได้ และฉันรับมือกับการหักหลังได้เหมือนกัน เธอเองก็รู้ดีว่าฉันเป็นใครเจสซี่ เธอรู้อยู่แก่ใจ ฉันทำทุกอย่างตลอดมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าฉันชอบ ฉันลอบทำร้ายคนอื่นเพราะว่าฉันจะต้องเอาตัวรอด เธอรู้อยู่แก่ใจ และเธอก็หลอกใช้ฉันเหมือนกับแม่ของฉัน แม่ของฉันหลอกใช้ฉันมานานหลายปีแล้วก็ทรยศฉัน เจสซี่ เธอไม่รู้หรอกว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง ฉันแตกสลายมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ฉันก็จะสู้ต่อไป ใน Roadblock ฉันจะเอาทุกอย่างที่ฉันมี ยัดเธอลงไปในหลุม พร้อมกับ Toxic Attraction ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง เมโกะ ซาโตมุระนะครับ เจอกับโซอี้สตาร์ค ตัวแมตช์โอเคเลยนะครับ ทั้งสองคนมีการปล้ำที่โจมตีกันได้รุนแรงแล้วก็จริงจังนะครับ เตะไปเตะต่อยไปต่อย ซึ่งถือว่าดูเดือดเอาเรื่องเลยนะ พวกท่าทุ่มและ spot ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับ แต่ว่าทุกจังหวะที่โจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นแล้วก็ทำได้ดี แต่ยังมีช่วงที่พลาดให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ด้วยการใส่ท่าในจังหวะแปลกๆ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยตัวแมตช์ก็ถือว่าโอเค ตอนจบนะครับเมโกะซาโตมุระเนี่ยใส่ Scorpion Rising กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่คาทาน่าเชนกับทิฟฟานี่สแต็กตันนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยเถียงเรื่องอาการบาดเจ็บของวินนี่ชู แล้วจบลงด้วยการที่ทาเจอกันในคืนนี้ ตัดภาพมาที่คีบาเทอร์นะครับมาหาสมาชิกคนที่ สาม พวกเขาเนี่ยเดินมาหาเดมอนแคมป์ จูเลียสบอกว่า เดมอน นายมันยังเป็นไอสารยำอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ฉันต้องการนายมา tag team กับพวกเรา เดมอนแคมป์บอกว่านี่จูเลียสคีมาขอร้องให้ฉันช่วยอย่างนั้นเหรอ เราจะปล้ำกันใน tag team หกคนใช่ไหม ฉันว่ามันเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ แต่ไม่ล่ะ ฉันจะไม่ช่วยคนอย่างพวกนายหรอก บอนเบรเกอร์เดินเข้ามาในฉากนะครับ บอนเบรเกอร์บอกว่า พวกนายหา tag team อีกคนที่จะไปซัดกับอินดัสแชร์ใช่ไหม ฉันอยากจะกระทืบจินเดอร์มาฮาว เพราะฉะนั้นฉันเอาด้วย แต่พามาคู่สี่นะครับ โซลูกะเจอกับอิเล็กตาโลเปส ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน คือมันมีความยิมนาสติกของโซลูกะเนี่ยที่สร้างสีสันให้กับตัวแมตช์นะครับ แต่ว่าทางด้านของอิเล็กตาโลเปสมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะทุกคน ทั้งในช่วงที่เป็นคนที่ได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบเนี่ย มันอิเล็กตาโลเปสทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันเลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยขาดความน่าสนใจไปพอสมควร ตอนจบโซลูกะใส่ Soul Smash กดนับ สาม เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์นะครับอิเล็กตาโลเปสกับวาเลนติน่าฟอรอสเนี่ยก็ทะเลาะกันนะครับ วาเลนติน่าเนี่ยเอาสนับมือชกอิเล็กตาหงายท้องไป คู่ ห้า นะครับคาทาน่าเชนเจอกับทิฟฟานี่สแต็กตันตัวแมตช์โอเคนะครับคาทาน่าเชนเนี่ยโชว์ลีลาได้อย่างน่าสนใจ การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยทำได้ดีนะครับจังหวะต่างๆก็ออกมาสวยงามเอาเรื่องเลยท่าที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ในด้านของทิฟฟานี่นะครับมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในแมตช์นี้ ทั้งการเคลื่อนไหวแปลกๆนะครับการใส่ท่าที่ไม่สมบูรณ์แม้กระทั่งท่าไม้ตายของตัวเองเนี่ยก็ยังใส่ได้ไม่ตรงเป้าเลย ตอนจบนะครับทิฟฟานี่เนี่ยใส่ moonsault กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับทิฟฟานี่บอกว่า ฉันทำให้เห็นแล้วว่าฉันคือผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดใน เอ็น เอ็กซ์ ที และฉันเหมาะสมที่จะเป็น เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion ฉันไม่สนว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะว่า เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion เนี่ยจะกลายเป็นของฉันอยู่ดี ตัดภาพมาที่บรุ๊คเจนเซ่นกับจอชบริกนะครับบรุ๊คเจนเซ่นเนี่ยบอกว่าโทษทีเพื่อน ฉันสติแตกไปหน่อย เมื่อกี้ตอนปล้ำเนี่ยฉันเลยทำได้ไม่เต็มที่ มันเป็นความผิดของฉันเองที่พวกเราแพ้ จอชบริกบอกว่านี่มันช่วง WrestleMania นะเว้ย นายจะมาเสียสมาธิแบบนี้ไม่ได้ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเคียน่าให้ เผื่อว่าพวกนายเนี่ยจะได้เข้าใจกัน ตัดภาพมาคู่ หก นะครับ Axiom เจอแฮงวอลเกอร์ ตัวแมตช์ออกมาดีเลยครับทุกคน คือแมตช์มันค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการซัดกันที่ค่อนข้างหนัก แล้วก็จังหวะที่สวนกันไปมานี่แหละทำให้เราสัมผัสได้ถึงความจริงจังของตัวแมตช์นะครับ ซึ่งมันดีมากๆ การปล้ำที่ง่ายแต่ว่าจริงจัง การโจมตีทุกครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วง และจังหวะสวนกลับเนี่ยก็สร้างความว้าวให้ได้เรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ตอนจบ Axiom ใส่ Golden Ratio กดนับ สาม เอาชนะไป คู่ เจ็ด นะครับ คาเมโลเฮเจอกับเทเลอร์เบดตัวแมตช์ถือว่าออกมาดีเลยทุกคน ทั้งสองคนมีทักษะการปล้ำที่ดี แล้วก็มีความน่าสนใจมากๆนะครับ จังหวะต่างๆเนี่ยมันสวยงามแล้วมันก็clean มากๆ คือมันทำได้สมบูรณ์แล้วก็ทำได้ออกมาดีนะครับ ทั้งในด้านความหนักความเร็ว ทุกอย่างถือว่าออกมาดีมากๆ เป็นคู่เอกที่ทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับ ตอนจบเนี่ยคาเมโลเฮกระโดดทิ้งขากดนับ สาม เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกเวนดี้ชูถูกลอบทำร้าย เหตุการณ์ที่สองนะครับเมโกะซาโตมุระเนี่ยเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion เหตุการณ์ที่สามนะครับบอนเบรเกอร์เข้าร่วมกับคีบาเทอร์เพื่อสู้กับอินดัสแชร์ เหตุการณ์ที่สี่นะครับอิเล็กตาโลเปสกับวาเลติน่าฟอร์ลอสเนี่ยทะเลาะกัน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกชิงแชมป์ North America Champion นะครับเวสลีย์เจอกับเนมิดเฟเซอร์นะครับเวสลีย์สามารถชนะและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ คู่ที่สองนะครับบุ๊กเจนเซ่นจอร์จบริกเจอกับอินดัสแชร์อินดัสแชร์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามนะครับหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเมโกะซาโตมุระเจอกับโซอีสตาร์คเมโกะซาโตมุระสามารถเอาชนะไปได้ คู่สี่นะครับโซลูกะเจอกับอิเล็กตาโลเปสโซลูกะสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้านะครับคาทาน่าเชนเจอกับทิฟฟานี่สแต็กตันนะครับทิฟฟานี่สแต็กตันเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่หกแอ็กเซียมเจอกับแฮงวอลเกอร์นะครับแอ็กเซียมเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่เจ็ดนะครับคาเมโรเฮเจอเทเลอร์เบดคาเมโรเฮเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในวันนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่จนเกินไปนะ หลายๆคู่ก็ทำได้ดีนะครับ อย่างคู่ของเวสลีย์เอง อาจจะไม่ได้สนุกมาก แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ คู่ของเมโกะ ซาโตมุระเองก็ทำได้ไม่แย่ ส่วนคู่ของแอ็กเซียมแล้วก็คาเมโรเฮเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ แต่ว่านักมวยปล้ำที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดในวันนี้นะครับก็คงเป็นคาทาน่าเชนนี่แหละ คือปกตินางเนี่ยก็ปล้ำดีอยู่แล้วในรูปแบบของการปล้ำแท็กทีมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอได้ปล้ำเดี่ยวก็ได้โชว์ของมากขึ้น มาทำให้เราเห็นความสามารถของนางเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ การใช้ท่าที่ตื่นตาตื่นใจแต่ว่าเข้าใจง่ายมันจบด้วยท่าง่ายๆ แบบท่าเกี่ยวคอนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันเป็นการพลิกกลับมันเป็นการตีลังกาที่อยู่บนเชือกอะไรเงี้ยนะครับ มันทำให้ มันทำให้เราเห็นว่า เออ มัน มันตื่นตาตื่นใจแต่ว่ามันใช้ได้จริงนะครับ คนรับเองก็ไม่สับสน ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่เตรียมตัวมาดีมากๆนะครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะฮะ เอาจริงๆสัปดาห์นี้มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเป็น Roadblock เนาะ คือเป็นศึกใหญ่ประจำสัปดาห์ของ เอ็น เอ็กซ์ ที ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะมีการชิงแชมป์อะไรต่างๆพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวส่วนใหญ่มันก็จะจบลงในสัปดาห์นี้ เพื่อที่จะไปต่อเนื้อเรื่องกันในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย เอ่อ โดยส่วนตัวผมมองว่าเนื้อเรื่องของ เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะไปหน่อยนะครับ คือเราเข้าใจว่าเขาเนี่ยต้องพยายามที่จะดันนักมวยปล้ำออกมาให้ได้มากที่สุด คือให้ทุกคนเนี่ยได้ชินกับการทำเนื้อเรื่องได้ชินกับการขึ้นปล้ำ เพราะฉะนั้น เอ็น เอ็กซ์ ที ก็จะมีสปอตให้กับนักมวยปล้ำเยอะมากๆนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องทำแมตช์เยอะทำเนื้อเรื่องเยอะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีที่ลง แต่เรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องของบางคนน่ะบทการพูดนู่นนี่นั่นมันจบลงภายในแบบ สามสิบ วินาที หนึ่ง นาทีอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันน้อยไปนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยมันมีจำนวนเยอะ แต่ว่าแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีความเข้มข้น มันไม่ได้มีอะไรให้ติดตามสักเท่าไหร่ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แบบว่า เออ สัปดาห์หน้าเราจะต้องรอดูนะครับ คือ ผมเองอ่ะดู เอ็น เอ็กซ์ ที เกือบทุกสัปดาห์นะครับ ถึงแม้ว่าบางสัปดาห์ผมจะไม่ได้มีเวลาทำคลิปก็ตาม แต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรที่ทำให้เราเฝ้ารอ เอ็น เอ็กซ์ ที ในสัปดาห์หน้า นึกออกไหม การผูกเรื่องกัน การหักหลังกัน มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอินปานนั้นอ่ะ อย่าง Toxic Attraction เนี่ยที่จะตัดสินกันในสัปดาห์หน้า ตัวผมเองยังรู้สึกเฉยๆเลย ไม่ได้อยากดู คือแบบถ้าพลาดแมตช์นี้ไปผมก็ไม่ได้เสียดายอ่ะ นึกออกไหม มันต่างจาก Raw ต่างจาก SmackDown ที่บางทีเรายังอยากเปิดมาดู เพราะว่า เฮ้ย จิมมี่อูโซเป็นไงวะ เฮ้ย เจอูโซเป็นไงวะ เซมิเซนเป็นยังไงวะ เฮ้ย เซธโรลินจะหาเรื่องโลแกนพอลไหม เดอะมิซจะได้เข้าร่วม Royal Rumble เอ้ย เดอะมิซจะได้เข้าร่วม WrestleMania หรือเปล่า นะครับ อันนี้มันก็มีความที่แบบให้เราได้ติดตามกัน คือ เรารู้สึกว่า เอ็น เอ็กซ์ ที มันขาดความน่าติดตามขาดความเข้มข้นของเรื่องราวนึกออกไหมมันดูผิวเผินแล้วก็เบาบางมากๆคือโอเคมันมีแมตช์ที่ดีเพื่อทำให้โชว์เนี่ยออกมาไม่น่าเกลียดแต่ว่าแค่มีแมตช์ที่ดีอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราอยากกลับมาดู นึกออกไหมแมตช์มวยปล้ำดีๆมันหาดูได้เยอะแยะแล้วใน เอ็น เอ็กซ์ ที มันก็ไม่ใช่แมตช์ระดับที่แบบโอ้โหเทพเจ้าหมัดดาวเหนือนึกออกไหมมันก็เป็นแมตช์ที่อยู่ในระดับดีประมาณนั้นนะครับเราก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะมีเนื้อเรื่องที่อย่างน้อยเป็น maintain อย่างน้อยเป็นเนื้อเรื่องที่จริงจังเป็นเนื้อเรื่องที่เอาไว้ขายคนดูแบบจริงจังบ้าง ตอนนี้ เอ็น เอ็กซ์ ที มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องแบบนั้นนะครับตอนที่มีเนื้อเรื่องของแชมป์โลกที่เป็นแบบ เอ็น เอ็กซ์ ที Champion ก็ไม่ได้น่าสนใจนะครับตอนนี้เนื้อเรื่องของ เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion มาเป็นเนื้อเรื่องหลักก็ไม่ได้น่าสนใจอีกนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออ เอ็น เอ็กซ์ ที มันไม่มีอะไรที่จะดึงดูดผู้คนสเกซัมที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจตอนนี้ก็ดูเฉยๆไปแล้วพอตีกับ Chase University ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าดูอะไรนะครับทางด้านของ Chase University เองมันก็เหมือนกับการดึงเชงของดุ๊กฮักซันมันนานเกินไปอ่ะหักหลังไหมหักหลังหรือเปล่าต้องพิสูจน์ตัวเองไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอมันนานนานๆเข้ามันก็เริ่มที่จะน่าเบื่อนะครับคือ เรารู้สึกว่า เอ็น เอ็กซ์ ที ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะที่จะเบาบางทั้งในด้านของเนื้อเรื่องแล้วก็แมตช์ด้วยนะครับด้วยทางที่แมตช์มันมีเจ็ดคู่อ่ะแต่ว่ามันมีแมตช์ดีๆอยู่สองคู่สามคู่อีกครึ่งหนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้แมตช์นาทีสองนาทีแล้วนักมวยปล้ำที่ออกมาปล้ำก็ก็ปล้ำไม่ได้เรื่องนึกออกไหมเป็นนักมวยปล้ำหญิงก็มาจิกหัวเหวี่ยงกัน สองสาม ทีแล้วก็จบแมตช์เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบางสัปดาห์เรารู้สึกว่าแบบ เสียเวลาดูอ่ะนึกออกไหมมันมันแบบอะไรวะสัปดาห์นี้ไม่เห็นมีอะไรเลยแมตช์ก็ไม่สนุกแล้วเนื้อเรื่องก็ไม่ได้เดินไปไหนอะไรแบบนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะฮะยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับแล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ